สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่องสิ่งแวดล้อม เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เสนอรายงานเรื่องสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ หนึ่ง รู้และเข้าใจความหมาย ประเภทของสิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สอง ตระหนักถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สาม ปฏิบัติและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม สี่ เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม ความสำคัญ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมทางชีวภาพจะช่วยปรับให้สิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม เช่น มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ สอง เป็นสี่ปัจจัยในการดำรงชีวิต ได้แก่ เป็นแหล่งอาหาร เป็นที่กำเนิด เครื่องนุ่งห่ม เป็นวัสดุอุปกรณ์ในการที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งกำเนิดยารักษาโรค รายละเอียดของสิ่งแวดล้อม หนึ่ง สิ่งแวดล้อมเป็นสมบัติเฉพาะตัว เป็นการบ่งบอกถึงเอกลักษณ์หรือลักษณะอย่างไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สอง สิ่งแวดล้อมไม่โดดเดี่ยวในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมมักจะมีสิ่งแวดล้อมอื่นเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเสมอ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เช่น ต้นไม้กับดิน ปลากับน้ำ เป็นต้น สาม สิ่งแวดล้อมต้องการสิ่งแวดล้อมอื่นเสมอ สิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์ มีความต้องการซึ่งกันและกัน เช่น ป่าต้องการดินและน้ำ ปลาต้องการน้ำ มนุษย์ต้องการปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในป่าไม้ให้คงความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด จะเป็นแหล่งกำเนิดสายพันธุ์สัตว์สปีชีส์สายพันธุ์ใหม่ ส่วนพืชพันธุ์ที่เกิดขึ้นสามารถนำไปใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรคในมนุษย์ได้ สอง สิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยรวมกัน อนุรักษ์โดยไม่ทำลายนั้นเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานทางธรรมชาติได้อย่างเยี่ยมยอด และมีความบริสุทธิ์มากที่สุด